สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ของเรานะครับ แต่ครั้งนี้ผมมีเรื่องราวของสุขภาพที่ดีที่ทุกคนสามารถจะดูแลได้มาฝากกันนะครับ เรื่องราวของน้ำไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้ำเนี่ยจะเป็นยาวิเศษอย่างหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์เราทุกคนเนี่ยสามารถจะสุขภาพดีขึ้นได้ เป็นการป้องกันด้วย แล้วก็เป็นการแก้ไขนะในบางกรณีบางโรคอะไรอย่างนี้นะครับ พูดถึงมนุษย์กับน้ำเนี่ยมีข้อเขียนที่เราได้พบกันในสื่อโซเชียลมีเดียก็เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้มีผู้รู้นะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในทางนั้นเนี่ยเขาเป็นวิทยาทานนะครับออกมาเขียน ซึ่งเราสามารถจะตรวจสอบข้อเท็จจริงได้นะครับว่าหลังจากที่ได้รับฟังรับชมผมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะหาแหล่งข้อมูลยืนยันนะครับ ก็คีย์เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ เรื่องราวของมนุษย์กับน้ำอุณหภูมิของน้ำเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้วเนี่ยมันกำหนดอายุการใช้งานของแต่ละคนได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นการค้นพบทางการแพทย์ที่ทำให้โลกเนี่ยตะลึงเลยก็ว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ากระหายน้ำนั่นหมายถึงว่าความเจ็บปวดและความตายก่อนวัยอันควร มันกำลังจะมาถึงหรือเปล่า มันอาจจะมาถึงเร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตั้งเป็นกระทู้คำถามเอาไว้นะครับจากดร. F. Bettman นะครับเรื่องราวของผู้ที่ค้นพบแล้วก็ได้รับรางวัลโนเบลนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของผู้ที่อุทิศชีวิตของเขาให้กับการศึกษาคุณสมบัติการรักษาของน้ำนะครับ น้ำอุ่นกับน้ำร้อนนะเพียง2แก้วเท่านั้นครับนะเขาบอกว่าจะบรรเทาอาการปวดท้องอย่างรุนแรงที่เกิดจากแผลเปื่อยในกระเพาะอาหารได้นะครับ แล้วเขาใช้รักษาคนไข้มามากกว่า 3,000 คนนะครับ ด้วยน้ำอุ่นเท่านั้นและไม่มียา น้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่น ว้าว หาไม่ยากนะน้ำอุ่นนะครับ มีการสรุปนะองค์ความรู้ที่เขาได้รับเอาไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นการสรุปผลการวิจัยในหลายสิบปีของผู้เขียนขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่าหนึ่งคือเขาค้นพบว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยสามารถรักษาได้ ครับสอง นะเรื่องของโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดสมอง ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยสามารถจะเจือจางเลือด จึงสามารถป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สองคือโรคกระดูกพรุน นะโรคกระดูกพรุนเนี่ยเพราะว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนสามารถจะทำให้กระดูกที่กำลังเติบโตเนี่ยแข็งแรงขึ้นครับ ต่อมาคือ มะเร็งนะมะเร็งเม็ดเลือดขาวและมะเร็งต่อมน้ำเหลือง อันนี้น้ำอุ่นน้ำร้อนก็ช่วยได้นะครับ เพราะว่าสามารถจะขนส่งออกซิเจนไปยังเซลล์ได้ นะเซลล์มะเร็งเนี่ยจึงเป็นโรคที่กลัวน้ำครับ น้ำสำคัญจริงๆเลยนะฮะต่อมาคือความดันโลหิตสูงครับเพราะว่าน้ำอุ่นกับน้ำร้อนเนี่ยเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติที่ดีที่สุด อันนี้ก็ผมคิดว่าน่าเชื่อนะฮะ อันดับต่อมาคือเบาหวานครับเพราะว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยสามารถจะเพิ่มปริมาณ สารตัวหนึ่งนะฮะที่เรียกว่า ไตรโตรฟานในร่างกายได้ นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผู้ที่อยู่ในวงการนี้คงจะทราบกันดีว่าเป็นตัวไหนนะครับ ต่อมาก็คือโรคนอนไม่หลับ เนื่องจากว่าน้ำอุ่นเนี่ยสามารถจะทำให้เกิดการนอนหลับตามธรรมชาติ ซึ่งควบคุมสารเมลาโทนินนะฮะ แล้วก็ต่อมาคือ ซึมเศร้าครับโอ้โรคนี้ก็กำลังเป็นกันมากเลยนะฮะตามข่าวคราวที่เราได้ยินนะฮะจากสื่อมวลชนนะครับ โรคซึมเศร้าเนี่ย น้ำอุ่นเนี่ยมันช่วยได้ครับเพราะว่าทำให้ร่างกาย สามารถจะเพิ่มปริมาณเซโรโทนินด้วยวิธีธรรมชาติครับ มาถึง โรค ประการที่2ในกลุ่มที่2นะครับ มีการแนะนำนะวิธีการที่จะดื่มน้ำอุ่นกับน้ำร้อนเมื่อรู้ว่าน้ำอุ่นกับน้ำร้อนเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเราก็ช่วยรักษาโรคหรือช่วยบรรเทา หรือช่วยป้องกันนะฮะ แล้วแต่จะอยู่ในบริบทไหนนะครับก็ต้องดูวิธีการที่เราจะใช้หรือจะดื่มน้ำร้อนและน้ำอุ่นอย่างถูกต้องนะครับ ท่านแนะนำว่า ดื่มน้ำเนี่ย นะฮะ ต้องไม่ใช่ชานะฮะ ดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรดื่มหลายครั้งไม่รอจนกว่าเราเนี่ยจะรู้สึกกระหายน้ำนะครับ รอจนรู้สึกกระหายน้ำแสดงว่า ไม่ดีละ ร่างกายขาดน้ำก็แสดงว่ามันอาจจะไป ทำร้ายอวัยวะอะไรภายในเราก็ได้นะมันก็สึกหรอเสื่อมไปนะ คำแนะนำต่อมาครับพยายามดื่มน้ำธรรมดาแทนเครื่องดื่มที่มี คาร์บอเนตและกาแฟ ประการต่อมาคือคนสมัยใหม่นะครับ รวมทั้งแพทย์ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าบทบาทของน้ำ ในร่างกายมนุษย์มีความสำคัญอย่างไร ก็แสดงว่าคนสมัยใหม่รวมทั้งคนที่จะเป็นคุณหมอด้วยนะผมว่าหรือ ผู้ที่อยู่ในสายของสาธารณสุขต่างๆหมออนามัยผู้ที่เรียนทางสายเนี่ยนะเทคนิคการแพทย์สาธารณสุขศาสตร์ หรืออื่นๆเนี่ยนะครับกายภาพบำบัด เป็นต้นนะเป็นต้นพอดีผมยกตัวอย่างคณะ ที่ผมทำงานประจำอยู่นะครับ อันนี้ก็ควรจะต้องศึกษาเรื่องของบทบาทของน้ำและคุณประโยชน์ ของน้ำ ที่มีต่อร่างกายในมนุษย์หรือน้ำในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะที่ต้องเน้นมากขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมาคือยาเสพติดสามารถบรรเทาอาการได้แต่ไม่สามารถรักษาโรคชราของร่างกายมนุษย์ได้ เราจะรู้ได้ทันทีว่าสาเหตุของโรคหลายชนิดเป็นเพียงการขาดน้ำในร่างกายเท่านั้น ประการต่อมาคือการขาดน้ำในร่างกายทำให้เกิดความผิดปกติของระบบ เป็นระบบ เมตาบอลิซึมของน้ำ นะเกิดความผิดปกติของระบบเมตาบอลิซึมนะครับของน้ำและในที่สุดความผิดปกติทางสรีรวิทยา ก็ได้นำไปสู่การเกิดโรคหลายอย่างครับ ประเด็นต่อมาครับน้ำเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต นะเหตุผลที่คนสามารถจะเจริญเติบโตบนบกได้ นะก็เพราะว่ามีระบบกัก เก็บน้ำในร่างกายที่สมบูรณ์ครับ แล้วก็ ระบบไหนนะระบบนี้นะก็เก็บน้ำจำนวนมากในร่างกายมนุษย์คิดเป็นประมาณถึง 75% ของน้ำหนักตัว ซึ่งเรื่องนี้ก็เชื่อได้นะฮะ เพราะตัวเรานี่จริงๆแล้วประกอบไปด้วยน้ำเยอะนะ น้ำที่เป็นเลือด เลือดก็เป็นน้ำส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ มีออกซิเจนอยู่ผสมอยู่ด้วยนะมีน้ำผสมอยู่ด้วย ประเด็นต่อมาเพราะว่าเหตุนี้นะครับผู้คนจึงสามารถปรับตัวให้เข้ากับภาวะขาดแคลนน้ำชั่วคราวได้ ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นก็มีกลไกการจัดการภัยแล้งในร่างกายมนุษย์ นั่นก็คือเมื่อร่างกายมนุษย์ขาดน้ำก็จะมีการจัดสรรน้ำที่เก็บไว้ในร่างกายอย่างเคร่งครัด และอวัยวะที่สำคัญที่สุดก็จะได้รับน้ำและสารอาหารที่จำเป็นต่อการขนส่งทางน้ำก่อนเหมือนคนไปหลงป่าอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็เห็นว่าเขาอยู่ได้หลายวันเนาะหรือคนไปหลงอยู่กลางทะเลก็มีนะที่รอดชีวิตมานะครับเพราะจริงแล้วการขาดน้ำนี่ จริงๆแล้วไม่กี่วันก็ถ้าไม่ได้น้ำนี่ก็เสียชีวิตแน่นอนนะฮะ ครับตามข้อมูลบอกว่าในการกระจายตัวของน้ำสมองอยู่ในลำดับความสำคัญสูงสุด นะ สมองคิดเป็น 1/50 ของน้ำหนักของร่างกายมนุษย์แต่ได้รับ 18 ถึง 20% ของการไหลเวียนโลหิตทั้งหมด และสัดส่วนของน้ำเท่ากันครับ เยี่ยมเลยนะสมองเนี่ยนะครับ ต้องดูแลให้ดีเลย เมื่อร่างกายขาดน้ำครับกลไกการจัดการปัญหาภัยแล้งก็จะต้องทำให้อวัยวะสำคัญนั้นปลอดภัยซะก่อน ดังนั้นอวัยวะอื่นๆจึงจะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเพียงพอ ในเวลานี้พวกเขาก็จะส่งสัญญาณเตือนภัยแสดงให้เห็นว่าบางส่วนเนี่ยขาดน้ำซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าผู้เขียนหนังสือก็ได้ฝึกการแพทย์มาหลายปีครับแล้วก็มักจะพบกับสถานการณ์เช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นสัญญาณจากร่างกายที่ขาดน้ำแล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะเติมน้ำน่าเสียดายครับตามข้อเขียนของหนังสือเล่มนี้บอกว่าข้อผิดพลาดนี้ก็ยังคงมีอยู่สภาพร่างกายค่อยๆพัฒนาขึ้นและภาวะขาดน้ำเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ข้อมูลต่อมาบอกว่าอย่าดื่มน้ำเย็น นะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ มันอดยากมากเลยนะ ตามข้อมูลบอกว่าคนจะเทน้ำที่0องศาลงในกระเพาะอาหาร ที่31องศาแต่ปัสสาวะเนี่ยจะร้อนซึ่งเป็นอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์ที่37องศาเซลเซียสนะครับ ใครสามารถเปลี่ยนน้ำแข็ง0องศาเป็นปัสสาวะ37องศาได้บ้าง ต่างกันเยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะ ดังนั้นผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงได้นี่มันคือม้ามและกระเพาะอาหารใช่ไหมครับหลังจากดื่มเครื่องดื่มเย็นจัดม้ามและกระเพาะอาหารจะทนไม่ไหวดังนั้นพวกเขาจึงดึงแก่นแท้ของมนุษย์ หรือพลังงานสำคัญนะครับจากไตแล้วก็เปลี่ยนเป็นความร้อนเพื่อปรุงเป็น31องศาเซลเซียส ดังนั้นนะครับการใช้ประโยชน์จากแก่นแท้ของมนุษย์จะทำให้ไตของเราเนี่ยอ่อนแอ เป็นเหตุผลที่ดีที่ทำให้เรา งดน้ำเย็นหรือเลี่ยงน้ำเย็นได้จะเป็นเรื่องดีซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากเลยเนาะ และถ้าใครยังรักดื่มน้ำเย็นอยู่เสมอแล้วก็นะท่านจะต้องมีอาการ เรียกว่า ขาดไต ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อความทรงจำของตัวท่านเองและยังทำให้ท่านเนี่ยต้องนั่งรถเข็นในปีต่อๆไปด้วยกระดูกที่อ่อนแอด้วยอันนี้ท่านก็เขียนเปรียบเทียบนะครับ อุณหภูมิน้ำที่ส่งเข้าไปในร่างกายของเราเองก็จะกำหนดอายุการใช้งานของเราด้วยนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้หลายๆคนนะครับได้นำไปปรับใช้ แล้วก็สืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นจริงแท้แค่ไหนจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นหวังว่าข้อมูลนี้วันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ